ก็
ได้ยินเสียงเขาสับ
ดัง
สดชื่นฉันชอบกินเลือด
เออว่ะ
สี่สิบเอ็ดองศา
ไม่เคยกินต้มยำที่มีเส้นชี้มาก่อน
ไม้ใหญ่ก็คือเนี่ยดูดิร้านนี้นะไม่ต่ำกว่าสามสิบปีไส้คือแน่นมากอ่าตอนนี้ได้มิชลินสี่ปีซ้อนแล้วค่ะแห้งๆมานี่
เนี่ย ตื่นเลย เจชอบเจชอบ
เนี่ยอวบมากอ่ะ
ตะกี้เดินมาแว็บแรกที่เห็นไม่ใช่ชื่อร้านนะครับเป็นป้ายมิชลิน มิชลินที่มา
กินกับพริกด้วยนะคะอร่อย
กินกับพริกอร่อยมาก อืมอร่อยครับ
เนี่ยเธอความถูกต้องของก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กมันต้องแบบนี้อ่ะ
ไปครับ
ดีงามแยกไฟฉายจะกินกันแบบจุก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 ยาช่วยย่อยต้องเข้านะคะวันนี้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพามากินนะครับมาเที่ยวแถวๆเขาเรียกว่าแถว
ตลิ่งชันอ่า
ตลิ่งชันนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันนั่นเองค่ะ
แต่ว่าร้านตอนนี้ที่เราจะมาเปิดเนี่ยชื่อร้านว่าร้านสถานีโกปีนะครับก็จะเป็นพวกกาแฟไข่กระทะ
อืม ใช่เป็นร้านอาหารเช้าค่ะที่อยู่ริมทางรถไฟตลิ่งชันเลยก็จะได้ feel แบบว่าทานอาหารเช้าไปมองรถไฟไปอย่างนี้เออบรรยากาศเขาก็หนีร้านเขาก็ตกแต่งสวยด้วยค่ะ
แอบบอกว่าบรรยากาศตอนเช้านะดีมากเลยอะถ้ามานั่งแล้วแบบโหมีรถไฟวิ่งผ่านแล้วแบบแสงอาทิตย์ลำๆโหถ่ายรูปสวย่มากนะครับ
ถูกต้อง ใช ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าข้างในเขามีอาหารแบบไหนขายกันบ้างนะคะไปดูกันค่ะ
มาครับ อันนี้คือรถไฟเขาวิ่งวิ่งไปไหนครับเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นรถไฟสายสีแดงนะคะก็จะวิ่งไปจนถึงสนามบินดอนเมืองได้เลยตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราขึ้นจากตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะไปต่อเปลี่ยนสายที่บางซื่อค่ะแล้วก็ไปที่สนามบินดอนเมืองไปออกทางรังสิตปทุมธานีอะไรอย่างนี้ได้เลยเนาะใช
โอ้ ครับ ถือว่าไปได้ไกลมากเลยนะ
่ ใช่ค่ะแล้วก็รถก็นั่งสบายด้วยนะสะอาดด้วยค่ะ
สักครั้งหนึ่งเดี๋ยวต้องลองนั่งไม่เคยนั่งต้องไปลองต้องไปลอง
ใช่ ถ้าจากตลิ่งชันไปที่สนามบินดอนเมืองก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะอ่าเข้ามาถึงร้านนะคะ วันนี้เนาะเขาก็มีน้ำเก๊กฮวยนะคะ มาเสิร์ฟให้เราแบบนี้เลยเนาะน่ารักมากๆเลยอ่ะมีดอกเก๊กฮวยอยู่ในถ้วยด้วยนะคะ เราก็สั่งเซตพวงกาแฟเออแปดสิบบาทนี่นะคะ ก็จะมีเป็นน้ำเก๊กฮวยเนาะอันนี้ก็จะเป็นไข่ลวกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นขนมปังปิ้ง อันนี้เขาก็ทาเนยมาให้เราเลยนะคะ เราก็จะเป็นในส่วนของกาแฟดำ
เซตนี้เท่าไหร่นะครับ
เซตนี้ แปดสิบบาทค่ะ ร้อน
นี่เป็นน้ำเก๊กฮวยร้อนครับ
ร้อนค่ะนะคะ ก็โอเคนะไม่หวานค่ะ ก็เหมือนเป็นการแบบเปิดรสสัมผัสนะคะ
ตอนเช้า
ก็ถือว่าโอเคเลย ต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของกาแฟกันบ้าง นี่ ก็จะเป็นกาแฟดำอ่ะ ก็สไตล์โกปีเนาะแบบสมัยเราเด็กๆอะค่ะ ที่แบบว่าเป็นรถเข็นอะ กลิ่นหอมอยู่เลยนะ กลิ่นหอม อืม
เป็นไงเข้มข้นไหม
สายเข้ม
ใส่เข้ม
สาย dark
<laughs>
แบบเข้มๆ เขาไม่ได้แบบว่าขมแบบขมอย่างเดียวนะ แต่มันจะมีแบบรสชาติเหมือนติดติดหวานนิดๆน่ะ เออ ติดหวานนิดๆด้วยนะคะ ขนมปังนะคะเขาก็จะเป็นขนมปังปิ้งนะคะอันนี้ทาเนยมาให้เราด้วยนี่ฉ่ำๆเลย เรามาลองชิมกันค่ะ อืม อร่อย
เป็นไงฉ่ำไหม
อร่อยฉ่ำ แล้วแบบขนมปังเขากรอบ แต่ว่าเนยอะฉ่ำ
ลองบ้างลองบ้างโหเห็นพี่นัทกินแล้วแบบผมอยากลองบ้างชิ้นใหญ่เลยได้ปะ
เอาเลย
อืม ฉ่ำจริง
อืม
สองด้านเลยนะไม่ด้านเดียวนะสองด้านเลยนะเห็นไหม
ใช่ใช่
สองด้าน
ก็คือถ้าใครแบบว่าเป็นสายแป้งสายเบเกอรี่อ่ะ
อืม
ถูกใจแน่นอน
ใช่ จิ้มกับกาแฟนะ
อืม
ผมว่าหอม
ใช่ กรอบเห็นไหมกรอบแบบมีความกรอบๆนิดนึง
อืม
ไข่ลวกเขาเรียกไข่ลวกหรือไข่คน ไข่ลวกเนาะเออ
ไข่ลวกไข่ลวก
อันนี้เขาก็ตอกมาให้เราเลยนะคะ เรามาปรุงรสกันดีกว่านะคะ
ปกติกินไข่ลวกพี่นัทชอบใส่อะไรบ้างครับ
ใส่แม็กกี้ค่ะ ชอบความนัว ดิฉันชอบความนัวนัว
แต่ผมชอบอะไรผมผมผมใส่ปากครับ
อุ๊ย
<laughs> เอาไม่ใส่ปากจะกินยังไงล่ะ
อาจจะโซเดียมสูงนิดนึง ก็คือไข่ค่ะ ไข่ลวก โอเคเลยโอเคเช้าๆใช่นะคะ
ใช่เช้าเช้ากินแล้วโอเคนะ
วันนี้เรามาก็แบบมีแดดออกนิดนึง สี่สิบเอ็ด องศา
สวัสดีประเทศไทย
เออ ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ถึงคราวของผมและไข่กระทะบ้างนะครับแต่ก่อนไข่กระทะเนี่ยผมสั่งเป็นกาแฟอเมริกาโน่นะครับไม่หวานด้วยรสชาติเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เห็นแอบทำใช่ไหม
ใช่เห็นเขามีเป็นเมล็ดกาแฟด้วยนะ
ลองดูลองดู
นี่ก็ใส่เข้มอีกแล้ว
อืม
อ๋อ
โอเคใช้ได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้จริงๆแอบอยากอยากลองเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำเก๊กฮวยร้อน
เก๊กฮวย
มีแก้วดิ้งให้ด้วยหรือแถวแถวบ้านเรียกแก้วช็อต
แก้วช็อตนะคะ เดี๋ยวก็กรึบเข้าไปเลยค่ะบอส
อืมกลิ่นดีกลิ่นดีกลิ่นเก๊กฮวย
หอมอืม
ต้องตบโต๊ะไหมไม่ต้องไม่ต้อง อ่าใช้ได้กลางๆนะกลางๆกลางๆนี่คือไม่ได้แบบอาจจะหวานมากหอมมากแต่ว่าผมว่าผมว่ากลางๆมาไข่กระทะพระกระไถนะครับเห็นไหม
อืม อืม
น่ากินมาก อันนี้เจ็ดสิบบาทนะครับก็เหมือนมีไข่สองฟองแล้วก็มีกุนเชียง
อืม
มีหมูยอแล้วก็หมูสับนั่งกินก็จะมีเสียงรถไฟแบบอันตรายว่ารถไฟจะเข้าแล้วนะครับเตรียมตัว
ใช่ บางทีก็งงอยู่ประเทศไทยหรือเปล่า อื
อื ม
ม ขยับแป้นเลยนะ
เดี๋ยวลองแบบว่าเต็มเต็มคำ
เออ
แบบมีไข่นี่นะครับมีไข่ กุนเชียงหมูสับแล้วก็หมูยอหมอยูด้วยนะครับ
อุ๊ย
คำนี้พร้อมนะครับเห็นไหมแน่นๆเลย
อืม
ไปครับ อืม หอม
อืม
แอบบอกว่าหมูยอเขาอร่อยมาก นะใส่เวียดนามเลยหมูยอเขาหอมมากจริงกลิ่นแบบพริกไทยหอมมากจริงกับไข่กระทะแล้วก็กุนเชียงด้วยใช้ได้
เออ อืม
very good
เดี๋ยวเราจะไปร้านต่อไปกันนะคะ วันนี้นะคะ โปรแกรมเราก็คือเราจะกินกันแบบจุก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 ยาช่วยย่อยต้องเข้านะคะ วันนี้นะเออ
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อนะ
เดี๋ยวเราจะไปโซนบางขุนนนท์นะคะ โซนบางขุนนนท์ก็จะเต็มไปด้วยก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังแล้วก็จะเป็นพวกแบบว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะ มีอายุแต่ละร้านไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ ปีเอ
โอ้ น่าทานมากจริงๆเมื่อกี้กินยังๆนะเนี่ยเพราะว่าวันนี้น่าจะกินเยอะ
อ ต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้ร้านที่เราจะพาไปนะคะ เป็นร้านแบบดั้งเดิมแน่นอนเนาะเพราะเราก็เป็นเด็กฝั่งธน วันนี้มาเยือนฝั่งธนนะคะ บางขุนนนท์มีแต่ของอร่อยไปค่ะ
ไป
อ่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านนายเพ้งนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงต้องบอกว่านี่คือเจ้าต้นตำรับเลยนะคะ ของย่านบางขุนนนท์ค่ะ อันนี้เนาะเป็นร้านที่เราทานมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะจนตอนนี้ก็ไปไกลแล้วนะคะ ก็ยังทานอยู่อ่ะเรามาดูค่ะวันนี้นะคะ เราสั่งอะไรกันบ้างนะคะ เมนูที่ต้องสั่งประจำเลยนะ คือเส้นเล็กแห้งค่ะ เส้นเล็กแห้งหนึ่งต้มยำหนึ่งแล้ว signature ของร้านนี้เลยนะคะ คือนี่เลย เกี๊ยวกรอบเนาะ อันนี้เขาก็มีตั้งแต่สมัยเราเด็กๆเนาะ คือเขาจะตักให้เป็นถ้วยๆค่ะ แล้วเราก็ไปหยิบมาได้เลย จะบอกว่าร้านนี้นะคะ เส้นเล็กเขาอะเด็ดมากนะ คือร้านเนี้ยเส้นเล็กเขาจะแบบว่าเหนียวเหนียวหนึบหนึบๆนะคะ แล้วก็จะแบบไม่อืดอะเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ
ต้มยำเขาเป็นต้มยำต้มยำน้ำใสนะแล้วก็แอบเห็นว่าสิ่งที่เขาให้มาอุ๊ยไม่เคยกินต้มยำที่มีเส้นชีสมาก่อน
เออ
อันเนี้ยเป็นของโปรดเลยแล้วก็มีกระเพาะหมูนะครับเป็นไส้
อืม
ครบแล้วก็มีตับโอ้ครบอันนี้ทำนี้ครบ
เออ ครบเลยครบถ้วน
ก็มีตำลึงตำลึงตามชื่อร้านเขาใช่ไหม
อ่าก๋วยเตี๋ยวตำลึง
เตี๋ยวตำลึงอ่า เดี๋ยวลองซดน้ำแบบไม่ปรุงก่อนเลยนะครับ อืมอร่อย รสชาติเขากำลังดี ไม่ได้เผ็ดไปไม่ได้เปรี้ยวไป ให้ได้เกี๊ยวกรอบ
กรอบกรอบดังมาถึงนี่เลย
ได้ยินไหม อือหือหล่นด้วย
กรอบกระเด็นด้วย
ต้มยำที่นี่ก็เป็นต้มยำนะที่แบบว่ามีใส่ถั่วมีใส่เครื่องในนะครับต้มยำแบบที่แบบผมชอบมากนะไปเลยแล้วกัน
อืม
อืม
เส้นดีนะ เส้นดีนะ
ดีใช้ได้ ต้องปรุงเลยอ่ะ
อืม ยังไม่เห็นบอสปรุงเลยจริง
ดีดี เป็นคนไม่ค่อยปรุงแล้วนะแบบเจออย่างนี้นะสุดยอดตามน้ำ
อันนี้นะคะก็จะเป็นเส้นเล็กแห้งค่ะ เป็นเมนูที่สั่งประจำที่แบบเวลามาเนาะต้องสั่งตลอดเลยนี่เส้นเล็กแห้ง
ยำไหม นี่เป็นเส้นเล็กยำไหมหรือว่าธรรมดา
ไม่ยำนะแต่ว่าเขาจะใส่พริกมานะคะ เส้นเขาจะแบบเหนียวเหนียวอ่ะหนึบหนึบอ่ะปรุงมาแล้วปรุงมาแล้ว เข้มข้นมาก อย่างที่บอกนี่เห็นไหมเขาก็จะมีหมู หมูชิ้นนะคะ มีตับเหมือนของบอสเลย มีเส้นจีมีกระเพาะนี่ ยาว
อืมยาวก็พอยาว
ค่ะมีไส้ด้วย มีไส้นี่นะคะอ่ะเรามาชิม เรามากินตับกันค่ะ ไม่คาว
ตับลวกดีไหมลวกแบบไม่ได้แข็งไปนะ
ดี ใช่ ไม่คาวด้วย
จริงชามเนี้ยอันเนี้ยห้าสิบบาทนะถ้ามีราคาเดียวก็คือชามเนี้ยห้าสิบบาท
อืม
เท่ากันห้าสิบบาทแอบบอกว่ามีหมูเต๊ะด้วยไม่ใช่เดินผ่านหน้าร้านหมูเต๊ะเขาน่าทานมากเอาเอาเลยไหมลองเลยไหม
ถ้ามาช้าก็คือหมดนะคะ เจ้านี้เนาะนี่ก็เด็ด
แต่นี้กี่บาทครับ
เจ็ดสิบบาทค่ะ เขาจะมีชุดเล็กชุดใหญ่
เจ็ดสิบบาท ไม้ใหญ่เหมือนกันนะ
ไม้ใหญ่ก็คือเนี่ยดูดิ
เนี่ย เออที่เอาฝ่ามือด้วย
นี
เฮ้ย่ ยังไงสิ
นุ่ม น้ำจิ้มดี
จิ้มดี
คนถ่ายก็คือกลืนน้ำลายแล้วนะ
จิ้มต้องจิ้มฉ่ำๆผมชอบฉ่ำๆลองดูไม้เดียวคำเดียวหมดไหม
อืม หมด นี่
อืม
นี่อาจารย์อาจารย์ตามด้วยอาจารย์
โอ้โหเขาชิ้นใหญ่มากเลยนะโหเขาแบบกินแล้วแน่นมากเลยอ่ะ
ใช่
อืม
แบบบางทีเราจะไปเจอแบบบางร้านนะหมูเต๊ะแบบว่ามีมันด้วยมีอะไรด้วยอยู่ในเนี้ย
ใช่ อันนี้ดีอันนี้ดีผ่านผ่าน เกี๊ยวเขาดีนะ
อืม
กรอบไหนลองกินเกี๊ยวกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มหมูเต๊ะก่อน
เออจิ้มหมูเต๊ะ
อืมแปลกอร่อยดิ
เดี๋ยวฉันจะซื้อหมูเต๊ะกลับบ้านด้วย
หายากนะต้มยำอย่างเงี้ยกลับบ้านไม่ค่อยมีนะที่แบบใส่พวกเครื่องในเส้นจี
อืมใช่ร้านเนี้ยเขาเครื่องในค่อนข้างครบแล้วก็เป็นชิ้นเป็นอันอะใส่มา
ไส้ ใช่
ถ้าใครแบบไม่ทานเผ็ดอะค่ะก็บอกเขาได้นะว่าไม่ใส่พริกอืมแล้วพริกเขาก็ค่อนข้างจะแบบ เผ็ดนิดนึงเพราะว่าไม่ต้องปรุงเลย
เห็นบอกว่าอะไรเมื่อก่อนกินตั้งแต่เก้าอี้ต่อต่อเก้าอี้เหรอ
ใช่แต่ก่อนกินตั้งแต่ซ้อนเก้าอี้ค่ะตั้งแต่เขายังเป็นห้องแถวแบบยังไม่ได้เป็นแบบเนี้ยเก้าอี้แบบว่า กลมๆอะเหล็กๆกลมๆแล้วเป็นลายดอกไม้อะเคยเห็นปะ
อืม คือเราเราเป็นเราเป็นเด็กใช่ไหมตัวเราจะแบบเล็กๆใช่ไหม
เออ ใช่เราเล็กเราจะไม่ถึงโต๊ะไงนะคะแต่ตอนนี้เราก็ทานกันไปจนถึงรุ่นหลานรุ่นอะไรกันแล้วอะ
ไม่ต้องซ้อนแล้วเก้าอี้ซ้อนถ้วยดีกว่าเพราะว่าเบิ้ลเบิ้ลเพิ่มที่ร้านนี้ตั้งอยู่ตั้งอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ไม่ต้องร้อนถูกต้อง ร้านนี้นะคะอยู่บางขุนนนท์เนาะซอยบางขุนนนท์นะคะเส้นถนนชักพระอยู่ติดกับธนาคารกสิกรไทยก็คือจอดรถหน้าร้านได้ถ้าถ้ามาในเวลาที่จอดได้นะคะไม่มีที่จอดเขาจะมีที่จอดที่เขารับจอดรถอะไรเงี้ยยี่สิบบาทอยู่ใกล้ๆก็ไปจอดได้
อันนี้เราแวะที่ร้านอะไรครับเนี่ย
แวะแวะอยู่ที่ร้านขนมเบื้องชาววังแม่อ้อยค่ะ ก็ร้านดั้งเดิมนะคะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วย
นี่อ่ะเขาบอกว่าขนมปื้ขนมเปื้องขนมเบื้องชาววังแม่อ้อย
นี่นะคะ เหมือนขนมเบื้อง เออห้าดาวห้าดาวมีห้าดาวด้วยนะ
อ่า ห้าดาวเลยนะ
รับรองความอร่อยนะครับ
คะ อ่า
อันนี้ขายชิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบสองบาทครับ
เอากี่ชิ้นดีครับ
กล่องเล็กมีหกถึงแปดแปดชิ้น แล้วกล่องใหญ่มีสิบสิบสองสิบสิบห้าชิ้น
อา
อ่าอันนี้ร้อนอันนี้ร้อนไส้คือแน่นมากนี่นะคะ
ถ้าทานร้อนตั้งจากกระทะก็เล็กๆไม่ได้รับรองความอร่อยครับ
อืม อืมกรอบมาก
เป็นไงขนมเบื้องชาววัง
ชาววังจริง
รับรองความอร่อย
เป็นมะพร้าวใช่ไหมคะตรงนี้ใช่นะคะเป็นมะพร้าวแล้วก็ฝอยทองฝอยทองก็แบบไม่ได้หวานมากอ่ะกำลังดีแล้วมีลูกพลับใช่ไหมคะลูกพลับ
ครับครับ อ่ารับรองไม่หวานมาก ได้ประกันคุณภาพ ได้ประกันคุณ
รับรองความอร่อยนะคะ
นี่ อืม หอมหอมเลยนะ
หอมใช่มะพร้าวกะทิเดี๋ยว
ที่หน้าร้านก็หอมอีกแบบนะเนี่ยใช้ได้เลยอ่ะ
อ๋อเปิดสิบโมงนะคะปิดประมาณสี่โมงเย็นพิกัดร้านนะคะก็จะอยู่ตรงข้ามกับธนาคารกสิกรไทยสาขาบางขุนนนท์นะคะก็มาอุดหนุนแม่อ้อยกันได้เลยนะคะ เออทางนี้ก็ทานมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันเออนะคะ
หลังจากที่เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวต่อด้วยขนมเบื้องชาววัง
ขนมเบื้องคาวหวานแล้วเราก็จะกลับมาคาวใหม่
ตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรครับ เฮ้
อ่านะคะตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นบางขุนนนท์นะคะชื่อร้านยืนพื้นร้านนี้ก็คือยืนพื้นจริงๆคนยืนรอเพียบ
นี่ อ๋อยืนพื้นนี่คือการยืนรอใช่ไหม
<laughs> น่าจะใช่น่าจะใช่
โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับเป็นไงบ้าง
นี่ไปดูกันค่ะ ร้านนี้ก็คนเยอะมากนะเต็มทุกโต๊ะเลยตอนนี้ที่เรามานะคะตอนนี้แค่เท่าไหร่เองสิบเอ็ดโมงเนาะก็เริ่มเต็มแล้วที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นข้าวหมูกรอบนะคะแล้วก็มีก๋วยจั๊บน้ำข้นเส้นก๋วยจั๊บเขาก็จะแบบเหมือนใส่ใบเตยอะเนาะออกสีเขียวๆเนาะข้างหน้าเออ
อ่าใช่ใช่เมื่อกี้แอบเห็นนิดนึง อันนี้ก็สั่งเป็นนี่ครับข้าวหมูกรอบเห็นหมูกรอบเขาแต่เดินเข้าร้านมามันดูฉ่ำมากแล้วแบบโอ้โหน่ากินมาก
เออ ใช่ได้ยินเสียงเขาสับป๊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 บเออ
ก็ ดังป๊บป๊บป๊บ เดี๋ยวก็จับมานะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาลองข้าวหมูกรอบก่อน
ใช่
ผมรับผิดชอบข้าวหมูกรอบเอง
คืออยากบอกว่าข้าวอ่ะข้าวหมูกรอบอ่ะคือหมูกรอบแน่นจานมากกุนเชียงดูดิโอ้โหมีไข่ต้มด้วย
หืม จริง ครบอ่ะมีกุนเชียงมีหมูกรอบมีไข่ต้มเพื่อน้ำจิ้มเขาด้วยนะ
อ๋อหมูกรอบหกสิบห้าบาทพิเศษเจ็ดสิบไป
ตามนี้
มาแล้วนะคะนี่เลยนี่เลย นี่ให้ดู
ไหนอะเส้นเส้นเขาเป็นสีเขียวเมื่อกี้เป็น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 ใบเตยเลยครับโอ้นี่ไง
ใช่เป็นใบเตยเนาะแต่พอลงน้ำแล้วเฮ้ยเปลี่ยนสีเหรอหรืออะไร <laughs> ก็จะมีตับเต้าหู้นี่เต้าหู้ที่สำคัญเลยหมูกรอบ
โอ้ยหมูกรอบ layer เขาชัดเจนมากเลย
ชัดเจนกระเพาะนะคะมีหมูชิ้นเรียกได้ว่าครบเหมือนกันถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบทานเครื่องในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สั่งเป็นหมูกรอบหมูชิ้นอะไรอย่างงี้ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะชิมน้ำก่อนเนาะ เฮ้ย
ดีไหม
ดีน้ำซุปเขาจะมีเหมือนเป็นเครื่องยาจีนด้วยอะค่ะเออแต่ว่ากลิ่นไม่ฉุนนะกลิ่นแบบโอเคมากเลยเพราะถ้าอย่างแบบบางร้านที่เราเคยเจออาจจะกลิ่นแรงอะไรเงี้ยแต่นี้คือแบบกลิ่นไม่ฉุนแล้วรสชาติกลมกล่อมมากนะคะ
เจก็ชอบไป
ชอบเลยชอบเลยอีกอย่างหนึ่งที่ฉันชอบร้านนี้นะเขาใส่เลือดเยอะ
อืม
ฉันชอบกินเลือดอ่า
กินเลือด แต่ตอนนี้เรามาชิมข้าวหมูกรอบกันเนี่ยขนาดเด็กนั่งกินยังได้ยินเสียงได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม เนี่ยเสียงสับสับสับของหมูกรอบเนี่ย มันมีต้นหอมเราไม่กิน <laughs> เราเอาออก
เราเป็นเด็กไม่กินผักอ่ะ
เป็นเด็กไม่ดีอ่ะ เออเราไม่กินต้นหอมอ่ะแต่เราแต่บางคนอาจชอบไง
อืม
เดี๋ยวขอลองหมูกรอบกันเดี๋ยวเอาน้ำราดนิดนึง
นี
อื่ ม
หอยหมูกรอบแบบชิ้นโตมากอ่ะ
layer ไหมเห็น layer ไหม
ดูดิ
ไปก่อนเลยนะ อืม
เฮ้ยมีเสียงอ่ะ
เห็นกรอบไหม
มีเสียงอ่ะ
อืม
มีเสียงด้วยอ่ะ
สิบห้าบาทเหรอคุ้ม
หกสิบห้า
คุ้มมาก อืม
ดูดิ
ลองนับดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด
แปดชิ้น
แล้วก็กุนเชียงอีกโห
กุนเชียงห้าชิ้น
แล้วก็มีไข่ไข่เป็นเพื่อนด้วยน่ารักดี
ประเด็นคือเขาว่าหั่นชิ้นใหญ่ทุกอย่างเลยนะที่ให้มา
ใช่ น้ำราดเขาก็โอเคนะ น้ำราดเขาไม่ได้เป็นน้ำราดสีแดงนะเป็นน้ำราดแบบ เข้มข้นอ่ะ
อืม
ใช่ไหมบางร้านเป็นน้ำสีแดงใช่ไหมเป็นน้ำราดสีแดง่
ใช ใช่
น้ำราดเขาโอเคดีเลยเดี๋ยวลองชิมน้ำของกระจับบ้างนะน้ำเขามีความเข้มนะเข้มข้นเนี่ย เออว่ะ เขามีกลิ่นเหมือนกลิ่นยาจีนอ่ะ
ใช่ป่ะ
หอมมากขอขอมันไม่ชัดเจนขออีกที
เออ
เออกลิ่นหอมยาจีนแบบสมุนไพรอ่ะมาเลยอ่ะตีเลยอ่ะ
ใช่แต่แบบ
ใช้ได้ของกระจับใช้ได้มีหน้าคนถึงมายืนไปยืนรอกันเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่ฉุนนะแต่ไม่ ใช่
โอเคร้านนี้ดี The best คือหมูกรอบแล้วก็ก๋วยจั๊บคือน้ำซุปที่หอม
ใช่ค่ะก๋วยจั๊บเขาก็หกสิบเนาะ
ก๋วยจั๊บหกสิบมาหกสิบพิเศษหกห้า
หกสิบ ใช
ที่ธรรม่ดานี่ก็จริงๆกินนี่ก็อยู่ได้ถึงถึงเย็นแล้วนะเนี่ย
เนี่ย เยอะมาก
ใช่ เนี่ยเต็มเต็มเลยนะคุณพูนเนี่ยนะ
อืม
ไปลุยครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ไปแต่โกปี๊ดในเพ้งขนมเบื้องก๋วยจั๊บยืนพื้น
สี่แล้วนะ
สี่แล้วนะต่อไปไปไหนต่อครับ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไหม
ลูกชิ้นปลาเหรอร้านอะไรอ่ะร้านอะไรอ่ะ
เอาไหม ร้านในเงียบผมว่าในเงียบดังค่ะเส้นนี้บางขุนนนท์เนาะโอ
บางขุนนท์เข้ามาบางขุนนท์ก็ต้องเอาให้หมดอ่ะ
้ ใช่ก๋วยเตี๋ยวปลาเมื่อกี้เราไปก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองก๋วยเตี๋ยวปลาในเงียบค่ะ
ไปครับ ตะกี้เดินมาแว็บแรกที่เห็นไม่ใช่ชื่อร้านนะครับเป็นป้ายมิชลินมิชลินที่มาว้าวอะไรเนี่ยเป็นชื่อมิชลินที่เห็นก่อนเลย
เออรัวมาก
มีอยู่ หนึ่งจุดสอง จุดเดี๋ยวไปดูว่าข้างในเนี่ยมิชลินเขาเป็นไงบ้างนะครับแล้วรสชาติจะเป็นเหมือนมิชลินหรือเปล่าไปดูนะครับ
ค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาในเงี๊ยบบางขุนนนท์นะคะ ก็เป็นเจ้าแรกเจ้าดั้งเดิมของเขาที่นี่นะคะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาอันดับหนึ่งนะ ตอนนี้ได้มิชลินสี่ปีซ้อนแล้วค่ะ เขาก็มีแบบว่าเชลชวนชิมเนาะมีเชลชวนชิมได้แบบหลายรางวัลนะคะ
นี่มีของกทมด้วยนะ
ใช่ อ่าระดับดีเลิศเลยนะ มาตรฐานระดับดีเลิศนะคะเอ่ออยู่มานานแล้วค่ะร้านนี้นะคะ มี ยี่สิบสามสิบ ปีแน่นอนนะอ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ วันนี้เราสั่งเย็นตาโฟ เกี๊ยวปลาเย็นตาโฟ
ใช่ลองลองแบบเกี๊ยวปลาบ้าง
ลองแบบเน้นๆ ลองแบบเกี๊ยวปลาเน้นๆ อันนี้คือเกี๊ยมอีต้มยำอุ้ยนี่น้ำซุปเขามีกุ้งแห้งด้วยอ่ะ
นี่เจ๋งไงนี่เจ๋ง
เออ น่าจะนัวนะ ถ้าแบบมีกุ้งแห้งอย่างเงี้ย เออ นี่ลูกชิ้นปลา มีลูกชิ้นรักบี้นะคะ มีลูกชิ้นปลาแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
แบบอย่างเงี้ยแบบกลมๆอ่ะ
กลมๆมีรู <laughs> ลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นเหมือนลูกชิ้นกุ้งเลย
ลูกชิ้นกุ้ง
มีเกี๊ยวปลาด้วยใช่ไหม
ใช่ นี่เกี๊ยวปลา เกี๊ยวปลา
โอเค เป็นไงเข้มข้นไหม เน้นๆเลยอ่าเน้นๆอันนี้คือน้ำซุปต้มยำนะครับ อืมอันนี้ดี
ต้มยำอ่ะ แห้งๆมานี่
ตื่นเลย อันนี้ก็เป็นเกี๊ยวปลาต้มยำนะครับ
อืม
ก็ลองดูว่าเอ๊ะเป็นไงบ้างนะเกี๊ยวปลาไม่ใช่เกี๊ยวนี่เป็นเกี๊ยวปลาเย็นตาโฟแดงขนาดนี้ต้มยำที่ไหนเนี่ยต้มยำกี่โมงเอ่ย
<laughs>
อุ้ยเขามีให้เยอะนะหนึ่งสอง
สอง
สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็มีมีจิ๋วตัวหนึ่ง
เจ็ดตัวไหม
อืมดีดีน้ำเย็นตาโฟเขาแปลกเลยนะลองไหม
ชิมสิ
มันหอมหวานอะ ใช่ปะ
อืม กลมกล่อม
ปกติเราเจอแบบว่ามันเป็นหวานไปเลยเนาะแต่เนี้ย
อืม
รสชาติดีเกี๊ยวปลาแน่นมาก
ลูกชิ้นก็คือใหญ่มาก รักบี้
อืม
รักบี้จริงๆ <laughs> ข้าวเหนียวอุ้ยดีอ่ะ
นี่
ลูกชิ้นอ่ะ ปลา
ปลาเลย
ไม่แป้งอ่ะ
ปลาไม่แป้ง
เนี่ยอวบมากอ่ะ เกี๊ยวปลาแบบอวบอ่ะ โอ้ ขายยังไงบ้างคะ
สามไม้ครับหกสิบบาท
เท่าไหร่นะ สามไม้
สามไม้พี่หกสิบบาท
สามไม้หกสิบบาท
อ่ะลองเลยครับ
ร้อนนะคะ โอ้ยร้อน ร้อนอยู่
ร้อนไหม
อืม อุ๊ยเปรี้ยวเด
เป็นแบบเปรี้ยวใช่ไหมครับที่ร้านมีแบบเดียวใช่ไหมมีแบบเปรี้ยวแบบเดียว
เปรี้ยว
เปรี้ยวหน่อยครับมันร้อนไง
มันร้อน
อากาศมันร้อนมันเลยเปรี้ยวๆเป็นวุ้นเส้นนะคะมีวุ้นเส้นด้วย
ไหนเดี๋ยวขอดูข้างในหน่อยข้างใน
ก็มีผัก
อ่า
นี่
อ๋อเป็นเซตอย่างนี้เลย
เขาขายเขาก็จะขายเป็นเซตแบบนี้นะคะอยู่ทุกวันไหนคะ
ทุกวันจันทร์พี่
อยู่ทุกวันจันทร์นะคะนอกนั้นเปิดทุกวัน
โอเคไปต่อครับ
ขอบคุณนะคะ
สวลีเหรอ
โจวลีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
อ่ากล่องละสามสิบบาทโหทำสด
นี่ มีทุกช่องนะคะมาทุกช่องแล้วนะคะนี่
ๆนี่
มาทุกช่องแล้วครับ
มันก็รอสดๆเลยนะกระเทียม ก็ลองกินหน้าร้านเลยนะครับกับร้านสวลีข้าวเกรียบปากหม้อสาคูนะครับ จริงๆปกติเวลาปกติเวลากินก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็ห่อผักหน่อยใช่ไหม นี่นะครับ แน่นๆแน่นๆใส่ผัก อืมอร่อยครับ ที่เขานั่งที่เขานั่งมองอยู่ข้างๆอ่ะ
นี่นี่
เอาพริกเอาพริก
กินกับพริกด้วยนะคะอร่อย
กินกับพริกจะอร่อยมาก
ตามนะตามนะ
เผ็ดไหม
อืม
พริกไม่เผ็ด
นี่บอกพริกไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดจริง ตามได้ครับร้านสวลี
สวล
ข้าวเกรียบีปากหม้อ
อ่า
อร่อยจริงทานร้อนๆด้วยครับขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปลองร้านอะไรนะวัดดงมูลเหล็กเหรอ
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กเจ้าต้นตำรับเลยสี่แยกไฟฉาย
อ่า เราอะเคยกินแต่ว่าไม่รู้ว่าที่ไหนมันคือที่แรกไอ้พี่
ใช่ที่นี่แหละ
ที่นี่เหรอโอเค
<laughs> ที่นี่ที่นี่ดั้งเดิมดั้งเดิม
แต่แต่เมื่อกี้ขับรถผ่านแอบเห็นว่าร้านเขาดูแบบเก่ามากกันนะคือแบบมันดูคลาสสิกอะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วไม่อยากบอกว่าคนดังอ่ะคนดังๆนะทุกวงการอ่ะมากินกันหมดเลยร้านเนี้ย
เพราะแต่พี่ยังกินไหวอยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
โอเค
ไหวค่ะ
ถ้าไปถึงสั่งให้แบบอ๋อเอาเอาเป็นเกาเหลาแห้งอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ
เออมันไม่ถูกต้องไง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กนะสี่แยกไฟฉายแล้วนะคะร้านเขาก็ดั้งเดิมจริงๆนะตึกแถวคือเหมือนเดิมมาก
ลองถ่ายบรรยากาศในร้านเมื่อกี้โหบรรยากาศเขาดูเก่ามากเลยนะคือแบบดูมีความคลาสสิกที่แบบเออเราไม่เคยเห็นบรรยากาศอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ใช่โต๊ะเก้าอี้ก็คือแบบเดิมๆอ่ะใช่
แล้วคนก็เต็มร้านแบบแน่นมาก
คุณคิดดูสิพัดลมเขายังเป็นพัดลมแบบสมัยเราเรียนโรงเรียนประถมอ่ะใช่
ในร้านก็มีเป็นเกาเหลานะครับมีเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีเนื้อสเต๊ะด้วย
อืม อืม
ก็
นี่จะบอกนะทีเด็ดร้านนี้นะคือพวกนี้เลย น้ำชงน้ำชงเออน้ำชงพวกนี้นะคะทีเด็ดเลยนะ
อันนี้อันนี้คือน้ำของเรานะ
อันนี้ชาดำเย็นค่ะอ่าอันนี้ก็สิบห้าบาทถูกนะย่อมเยานะ ชื่นใจนะร้อนๆเดินมาก็คือได้เลย
เออ
แล้วเขาก็มีพวกน้ำแดงน้ำเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะอันนี้นะเห็นมาว่าเขาก็จะใส่ พริกปรุงมาแล้วด้วยนะคะ ในก๋วยเตี๋ยวนี่เนี่ยเธอความถูกต้องของก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กมันต้องแบบนี้อะสีอะสีมันต้องแบบนี้เลยนะคะ
อืม
แล้วเราก็จุ่มลงไปค่ะในน้ำ ให้มันสุกธรรมชาติอ่าถูกต้อง อันนี้นะคะก็จะเป็นเส้นหมี่ วันนี้เราสั่งเป็นเส้นหมี่น้ำเนื้อสดตับ
ชามนะครับจะเป็นเส้นเล็กน้ำนะครับ
อืม
ข้างในก็จะเป็นอันนี้สั่งเป็นเอ็นนะเอ็นกับเอ็นกับเปื่อยปะ
เอ็นเนื้อเปื่อย
ดูดูเปื่อยดิดูดูดูเปื่อยเขาดิ
อืม
ดูเอ็นเขาโอ้โหอันนี้งาม
เออดูเอ็น
งดงามมากงดงามมากดูเอ็นเอ็นดูเราเอ็นเขาเอ็นเราเขาขาดอะไรวะเนี่ย
ดูเอ็น ดู เออ เอ็นกรุบ เอ็นกรุบ
เอ็นกรุบ
เออ
โหดีเดี๋ยวเราลองทำการแลกเปลี่ยนนะครับเป็นเนื้อสดกับเอ็นได้นะครับ
ค่ะ
<laughs> ผมเห็นเนื้อสดแล้วอยากกินมากเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ เนื้อสดคือดี
ใช่ใช่มันดูแบบเป็นแร่ๆนิดนึงนะ
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ต้องกินร้านนี้ก็คือต้องกินตอนแบบร้อนๆ ไปค่ะ
เฮ้ยหอมหอม
อันนี้ก็สดชื่นอีกแล้วอะ
เอออืมดีแบบไม่ต้องปรุงก็ได้นะจริงๆอ่ะ
สดน้ำอย่างเดียวยังได้เลยอะ
ต้มน้ำอย่างเดียวเปื่อยนี่นะครับเนื้อเปื่อยใส่เข้าไปที่ช้อนต้องโมลีรอครับน้ำจิ้มก่อนเลยน้ำจิ้ม
น้ำ พริกปรุงพริกปรุง
แหวกเข้าไปให้
ดีมากดีมาก
ดีเอามา
ให้ดูเนื้อก่อนให้ดูเนื้อ นี่อ่านี่ไปลุยกัน
ยังไง
อืม
ถึงใจไหมครับ
ดีงามมาก
ดีงามไม่ใช่ดีงามพระรามแปดนะดีงามที่ไหนเนี่ย
ไฟฉาย
ไม่ใช่
ดีงามแยกไฟฉาย ร้านนะคะก็จะอยู่ก่อนถึงไปรษณีย์บางกอกน้อย แยกไฟฉายค่ะเลี้ยวมาแล้วก็เตรียมชะลอเนาะร้านอยู่ซ้ายมือ วันนี้นะคะต้องบอกได้เลยว่าใครนะที่อยู่แถวโซนฝั่งธนนะคะ ถ้ายังไม่เคยไปทานร้านไหนเนี่ยก็ลองไปทานตามรอยพวกเราดูเนาะนะคะ มั่นใจเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ อิ่มพุงด้วยเนาะโอ
อิ่มเอาจ้ริงๆก็อิ่มแบบตั้งแต่แรกๆแล้วเพราะปกติเวลาเวลากินเนี่ยจะกินจริงจังมาก
โอ้
ขอบคุณพี่นัทมากเลยนะครับวันนี้ที่ที่มาร่วมจอยในช่องเรานะครับ
ยินดีมากๆเลย ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้วันหลังเราไปจอยแถวบ้านบอดบ้าง
ได้ครับเรียนเชิญเลยครับแถวเสรีไทยมีทุกอย่างเลยครับยกเว้นสิ่งที่อยากกิน
อ่า เอา
แฮ่
เออ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีร้านแนะนำแถวฝั่งธนนะครับหรือที่อื่นนะครับสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ใช่แล
เดี๋ยวเราจะไป test กันว่าเป็นไงบ้างนะครับ
้ว ใช่แล้วค่ะ ที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะ ชมพวกเราเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ ให้กับช่องของบอสด้วยค่ะ
ตอนนี้ผมและพี่นัทลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ